เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM iOS นะครับคุณผู้ชมในวันนี้ครับผมก็อยู่ตรง map เอส ซี พี นั่นเองนะครับเป็นในเกม Roblox นะครับหลังจาก part ที่แล้วนะผมก็ได้การเลเวลห้านะครับแล้วก็ได้รหัสผ่านด้วยฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้เล่นปุ๊บแล้วก็เอาใหม่นะครับแต่ต่างกันก็คือ map เปลี่ยนไปแล้วครับแล้วก็หลังจาก part ที่ผ่าน part ที่แล้วนะครับก็คือประตูข้างหน้ามันไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าคงจะไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนไปนะครับโอเคผมดูไปเรื่อยๆทางนั้นมันเหมือนทางใหม่ๆด้วยอ่าไอทางนี้ใช่ไหมว่าต้องใช้การเลเวลห้าโอเคทดสอบดูโอเคต้องใช้การเลเวลห้าจำได้อ่าละผมจะไปดูข้างล่างก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างปิดโอเคเขายังชั่วหน่อยเฮ้ยบอกได้เลยว่า part ที่แล้วบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะฝันร้ายเลยสำหรับเป็น part หนึ่งที่แบบอึ้งเลยโอ้ห้องอะไรวะเนี่ยเอ่อห้องนี้ยังไม่เคยมาซะด้วยดิการ์ดเลเวลห้าโอ้โอ้ผมมีการเลเวลห้าสบายเข้าได้เอ่อห้องนี้คือห้องอะไรเหมือนห้องขุดขึ้นขึ้นมาเหรอเอาละผมจะดึงไอ้นี้ขึ้นดิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กดอะไรอ๋อเฮ้ยชุดเกาะสวยการไว้ก่อนใส่แบบตอนนี้ผมใส่เกาะอยู่ขึ้นอืมผมมีเกาะใส่แล้วเอาล่ะผมเปิดสลับหัวไว้ก่อนผมไม่มีอะไรละโอเคมาตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นเลยเข้าไปปีนขึ้นแป๊บเอาล่ะหลังจากที่ผ่านมาผมได้เล่นเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็เซฟแล้วก็โหลดใหม่ผมก็ได้ของกลับมาเหมือนเดิมทุกทีโอ้โอ้มืดมืดอีกเกิดอะไรขึ้นโอเคหายแล้วโอ้ห้องนี้วู้มันจะเป็นทางเชื่อมด้วยห้องอ๋อห้องนี้อ้าวหายทีนี้ผมใช้ก่อนอื่นเลยผมเซฟไปก่อนผมใช้การอุ๊ยการเลเวลห้ามาเปิดไปตัวหน้าเปิดได้จริงด้วยห้องนี้อะไรเนี่ยห้องที่เดิมเอากลับมาที่เดิมเหรอเฮ้ยไม่จริงกลับมาที่เดิมเหรอ โอ้ เวรกรรม เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วก็โอ้โอ้ ยังไม่เคยเข้าห้องเลยเอาละผมจะเข้าไปห้องนี้ก่อนแล้วกัน จะยิงปืนอะไรนักหนาวะเนี่ย เอาละผมใส่แหวนนี้ก็ถือว่าแบบน่าจะดีอุ้ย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 ติดติดติดผมใช้นี่เลยสวมแหวนปุ๊บฮะทำอะไรไม่ได้ อันนี้รหัสเก็บไว้ อันนี้คือ เอส ซี บี อะไรเนี่ยศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง มันจะเป็นตัว โน้ตมรณะเหรอ อ๋อไอตัวโน้ต ก็คือความสามารถของอันนี้คือสมมติว่าถ้าเกิดเราไม่ได้โดนใส่ปุ๊บแล้วมันโดนดูดปุ๊บมันจะเขียนตรงไอ้ตรงแป้นพิมพ์ใช่ไหมครับแต่ว่าผมใส่แหวนไว้ก่อน แหวนป้องกันได้ทุกอย่างอ่า ตอนนี้ยังไม่ลืม อ่านไปไม่มีอะไรข้างในมันเป็นมือ ผมมีมือแหละ แต่สิ่งที่เป้าหมายของผมก็คือหา หาเครื่องแบบ ไอ้ผลิตละกัน ผมจะอัปเกรดไอ้ ก็คือผมสามารถอัปเกรดกล้องกับ กับมือแล้วกัน จะได้สแกนมือได้ ผมยิงอะไรนักหนาวะ เอาละ กลับมาที่เดิม ผมจะยังไม่เซฟไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าแบบ โดนโดนหักคอปุ๊บอยู่ไกลเลยอดไป วิ่งวิ่ง สวย เป้าหมายผมคือเอาหาไอ้เครื่องบดก่อน ไป เดินเข้ามาก่อน โอ้ ทางเดิมไหมเนี่ย โอ้ทางนี้มีไปต่อด้วยเซฟไว้ก่อน ฮะ มีทางไปต่อด้วยโอเคมีอะไรเปลี่ยนไปไหม กลับมาที่เดิมจนได้ ตอนนี้เริ่มหลงแล้วใส่หน้ากาก แบบ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีถ่านเปล่า เป้าหมายคือผมต้องเอาถ่านไว้ก่อน ไม่มีถ่าน นบไม่มี เม็ดคิดก็ด้วย มืด อุ๊ยกด ถอด หน้ากาก ในห้องนี้ เริ่มไม่คูณทางแล้ว ไฟฟ้า ปึ๊บวิ่งตรง เอาล่ะเป้าหมายผมคือหาเครื่องบดก่อน ไปไม่ได้กลับ สีแดงงี้ต้องกลับ อืด โอ้โห ติดสโลมไม่ได้ไม่ได้ ไปวิ่งวิ่งโอเค ไม่มี โอ้โอ้โอ้ไอแหละไอ โอ้ no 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 ปิด โอ้ย วิ่ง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 ปิดประตู ปิดประตู ปิดประตูสิ โอ้ part ที่แล้วผมโดนไอ้นี่ตีใช่ไหม การ์ดเลเวลห้า เปิด เอาละต้องไปสับข้างบนอีกใช่ไหม ดีนะผมมีการเลเวลห้า เปิด ล็อกดาวน์ โอเค น่าจะแบบมีคนเปิดให้ เปิด ไอ้ห้องนี้จำได้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค ทางนี้ไปได้ เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ ผมใช้การ์ดไปต่อทางนี้กัน เฮ้ย กลับมาที่เดิมอีก เช่นเคย เอส ซี พี ลงศพไปแล้ว อืม อู้ มีคนเปิดรหัสเรียบร้อยแล้ว โอเค ดีเลย ดีเลย อันนี้ห้อง อ๋อ ต้องไปเปิดอีกวาล์วข้างในใช่ไหม ไม่ต้องแล้ว บาง เอส ซี พี ไม่คุ้นเคย มันก็คุ้นๆอยู่นะ แต่ดูไปแล้ว โอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เอ่อ เอส ซี พี อุ๊ยอุ๊ยติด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  ของเต็มไหมเนี่ย ไม่เต็ม เก็บไว้เลย แต่รหัสนี้เก็บไว้ก่อน เอส ซี พี ห้า ห้าหนึ่งสาม ยูคลิกเหรอ อืม ถอด นะ ถอดเกาะไว้ก่อน เพราะว่าเกาะนี้แทบไม่ได้ใช้เลยเลย แค่ใส่เล่นๆอย่างเดียว ถอดซะเลย เอาละเก็บ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เอส ซี พี ห้าหนึ่งสามหรอ เป็นนาฬิกา ไม่ดี เป็นระฆังเออระฆังแบบเป็นแบบสั่นอย่างเดียว เหมือนไล่สิ่งอะไร บางอย่าง ลองใช้ดิ มิ่งมอง มิ่งมอง นบไม่มีอะไรเปลี่ยน ทิ้งเลย แทบไม่ได้ใช้อะไรเลย โอ้ ห้องนี้จำได้ผมได้เก็บของไว้ข้างในใช่ไหม อู้ เม็ดคิดกลับมาคอมครับ เยี่ยมเลย ไม่มีไฟฉาย เอาล่ะ ผมจะเดินฝั่งนี้ก่อน ไอ้ลิฟต์น่าจะไปแล้ว โอ้ ไอห้องหน้ากาก เอิม หน้ากากนี้มันทำอะไรได้ไหม เปิด
ส่วนของร่างกาย
เปิดข้างในออกดิ
เรื่องนี้ได้ เราจะเป็นอะไรไม่เป็นอะไร
เปิดดิ
การดูแล
นบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ๋อ ผมได้ ดูข้างในซิว่ามีตัวอะไรบ้าง
น้อย
เซฟไว้ก่อน
ไม่ต้องทุกทน
นบไปไม่ได้ คีย์การ์ดเลเวลห้า
ต้อง
ไม่มี เออ ผมไปเข้าอะไรดีกว่า
พักฟังบทเพลงนะคะ จากนั้นมาก็กลับมา
มืด เปิด เวิร์ดตัน
สนใจสอบ
โห ต้องเดินไกลแล้ว
ได้ที่
เอาละเป้าหมายผมตอนนี้แบบ ของก็น่าจะครบแล้ว ฮิปเสีย เวรกรรม เดินกลับโคตรเหนื่อยมาก เหลือเกิน ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ไม่เคยไป ต้องเดินฝ่าไฟไฟฟ้า เยี่ยม อืดเข้าไป โอเค สวย อีกบานหนึ่ง เวรกรรม เข้าไปเข้าไม่ โอเค เอา ติดอีก จะผ่านได้ยังไง ให้ให้ผมผ่านเถอะ ติดเวรกรรม เซฟ เอ้ย เซ็ง อือหือ คงไม่มีตัวอะไรมาโตะตัวอะไรมาตามนะ เอ่อ ห้องนี้ยังไม่เคยไปฮะ หลีกเลี่ยงไปก่อน เซฟไว้เลย เฮ้ย เอาละลงไปดีกว่า ใส่ไปก่อน อ้อ ไอห้องนี้ที่เป็นตัวล่องหนนี่หว่า ต้องเดินกลับแล้ว ผมมี night vision ตอนนี้มีถ่านอันเดียว โอ้ตอนนี้หาถ่านแล้ว เอานี่ทิ้งไว้ก่อน กระดาษ ให้มันเหลือไว้ก่อน อย่าแม้แต่จะคิดนะ เริ่มหลงทางแล้ว มืดมาก ไม่มีนะ โอเค เดินตรงไป โอเค ทางนี้ นบตัน ไม่ได้ เริ่มลงแล้ว ผมหลงทางแล้ว ประตูอีกบานหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ อุ้ยอุ้ยอะไร หายเลย เอ่อ
ผ่านมีศัตรู
ไม่มีตัวอีกลองหนนะ
เปิดฉากด่าทอจะ
ตัน
เสีย
ออก
นี่แหละ พระดีนี่คว้างไม่ได้เลยนะ พูดถึงผ้าเหลืองเนี่ยคว้างไปเหมือนเอา เอาก้อนหินก้อนดินไป
Where Where is ทางออก
ทะกำแพง ไม่มีอะไรทำอะไรได้ก็แล้วกัน เมื่อวานด่าทอเสียทอเสีย กำลังด่าหมดเวลาซะ เขาไปถึง
ทางนี้ใช่ไหม
ให้เปิด
โอ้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 
ออกมาคุยกัน
ใครเดินผ่านไหมเนี่ย
หลวงตาโจมาเปิดประตูกัน
โอ้โอ้เจอเล็บ ไอ้ ลองหน
คุยกันหน่อยเนี่ย
ทางนี้ไปไหม ไปได้
นี่คำที่ว่าด่าไม่น่าด่าด่าไงรู้ไหมไอ้หัวโลน
อืด
มึงถือได้ยังไงมาโอ้โห
ชืบ
เล่น แอะขออภัย บอกไอ้หัวโลนมัน ยังถือได้ยังไงมาเจตนาแขวะเจ้าแม่ของกวาว
ตัน เวรกรรม
ที่พวกกูนับถือพระก็เดือดร้อนพระ เจ้าก็ส่วนเจ้าไป
โอเคเจอแล้ว ไปแล้ว
มาบุญ
โอ้
ต่อไปอย่าได้
รอเป็น
เจ้าแม่น้องกวาวอีก
นาน เป็นชาติเลย
หลวงตาโจบอก
โอเค
เคยพูด
กลับมาที่เดิมเลย
เจ้าแม่ของกวาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ไม่ที่เดิมที่เดิม
ไม่ได้
จำได้
ดีกว่าพระพุทธเจ้าไปได้หรอกเหรอ
มันกลับมาที่เดิมอีกเช่นเคยอีก
เมื่อพระพุทธเจ้า
จะมามาทำมีทำแปะอะไรวะ
ในธรณี เป็นคนที่แม้แต่
เออ
พระ
ไปไม่ได้อีกเวรกรรม
เอง โลกยังยอมรับ
ไม่มีการ์ดเปิดประตูข้างหน้าอีก
จะถือ ดึกเดินค่อนคืนยัง ลงมาฟังธรรมเทศนา สังมหาอะไรกับ เทพในชั้น นะ ที่มีแต่ความโลภโกรธหลงไม่ผิดกับมนุษย์มากนักอาศัยบุญเก่าก็มีชีวิตไปวันๆจะมาเฝ้า
เอา อ้าว
ก็อยู่เล็ก
มาสองชุดเลย ดีเลย ผมใส่ในชุดแล้วก็ไปปิดวาล์วไว้ก่อน
ๆเทพลมพัดลุกโดดน้ำเต็มไปหมดแม่ปัจจัย
ผมว่าวาล์วนี้น่าจะมีอะไรแบบ
ผมฟัง
แน่ๆเลย
แตกเข้าไปในหัวอก
โอเค ผมใส่นี้ปุ๊บ แล้วก็ไปปิด
ที่มีปัญญาไปบวชก็เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงแสดง
วาล์ว ปิดวาล์วสิ
พระพุทธปฏิหารย์ให้ พระสุร
แวร์ มือหายไปไหน
ปรารถนาจะฟัง
โอเค ปึ๊บ ปิด โอเคเขายังชั่ว
เจ้าแม่เป็นเพียง
ปิดประตูไว้เลย
แต่ว่าว่าบอก
ถอดชุดแป๊บ
ไม่ดีกว่าพระพุทธเจ้าแน่นอน
ขอบคุณสำหรับชุดที่ใส่นะครับ ที่ยืมมา
แต่เจ้าแม่ก็เป็นคนช่วยคนไว้มาก
โอเค
ทำไมไม่พูดถึงบ้าง
ไปแล้ว หวังว่ามันจะต้องมีอะไรเปิด
ฐานะของมนุษย์
ข้างหน้าได้แหละ
ว่าเป็นอนิจจัง
ให้มันเป็นอย่างนั้น
แท้แน่นอน
นี่ผมเดานะ ผมเดา
คนกรรมเบียดเบียนชีวิต ก็มีความสุข
นบไปไม่ได้อีกเวรกรรม
ตัวดีเจ้าแม่เข้าไม่เกี่ยวจึงดูเหมือนว่าเป็นตนให้ที่พึ่ง
แล้วมันจะไปยังไงต่อวะ
เจ้าแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่
เออ
ชีวิตปฏิหารที่ไม่มีในตัวตน ทำให้ผู้คนหลงผิด มันเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ยโยม
ตอนนี้ ตอนนี้ผมเริ่มแบบ
ไม่ได้อยู่
หาทางออกไม่ได้แล้ว อะไรวะเนี่ย
ที่สาที่ฟังปวดควันออกหูแล้วนะ
เต็ม คืออะไร Dirty
ก็หาน้องกระโจอย่างปองลาย
โห ดิน ไม่ดิ แท่นแบบ
ยังไม่ทันทำอะไร
สกปรกเหรอ เอามาทำไม
นางลูกดีฉายาผีเสื้อสมุทร ปวด
ไอ้ทางนี้มันไปแล้ว
ฟาดฝ่ามือก็ที่ปากหังสาหงายหลังส่งแขนทำพายกันก็ถูกฟัง
ไอ้ทางนี้ก็ไปแล้ว จำได้แล้ว ตอนนี้ตันหมดทุกที่เลย
เลยตาปากษารีบลุกขึ้นแล้ว
จบชีวิต
ใส่ปีกขาโกยจากวัด ก่อนจะไปหันมาชี้หน้าด่า
มันต้องมีคนเปิดหรือไงวะ อ๋อสวัสดีครับ
นางลูกดีเสียชื่อ
ตามคนไว้ก่อน หวังว่าประตูอีกข้างหน้ามันเปิดได้นะ
แล้วมัน ลงโรยลงไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ต้องปิดสักพักหนึ่ง
นบเปิดไม่ได้อีก
ก็เกิดเจ้าพ่อองค์ใหม่ขึ้นมาแทนคราวนี้เป็นเจ้าพ่อ
อะ เปิดได้จริงด้วย ไปก่อนแล้ว โอเค
ขาวห่มขาวนวดทองผมยาว
อยู่นี่โอเคเซฟ
ตัวหน้าขนลุก
วู้
แม้แต่นางสาเหยียบ
ในที่สุดกลับมาได้ ต้องมีคนเปิดเอง
วานเข้าไปเป็นสมุด
โอ้ ถ้าไม่มีนานะ โอเค
ชาวบ้านหันมานับนิยมเจ้าพ่อกระโดด
เอาล่ะ ต้องไป เปิดระบบแน่ๆเลย ไอ้ ไอ้ห้องนี้นั่นแหละจำได้
ตัว ธรรมะธรรมโมจนชาวบ้านหลงเชื่อ
เปิดเข้าไป
มันก็โจเทศมาเป็นเรื่อง
ดึงสับข้างหลังเอาขึ้นใช่ไหม
ตาขาวกินเที่ยว
สับขึ้นนั่นแหละ สวย
แล้วก็โจก็ไปขัดเขา
ลงไปได้เลย
นะ ให้พี่น้องชาวบ้านอย่าได้ไปหลงผิด ให้ชาวบ้านฟังความ
ก่อนอื่นเลยผมต้องเอา
มีแปด
ตู้ไว้ก่อนแล้วก็หาชิ้นส่วนก่อน
ทำตัว อยู่ไกลอาสมมีเหี้ยตัวหนึ่งมันก็โจเทศ ให้ชาวบ้านฟัง
ทางนี้โอเคลองดูก่อนว่าใช่เปล่า
เหี้ยตัวนั้นหนีตายตามล่างของชาวบ้านมาใส่ไปบนตา
ตอนนี้ภารกิจเราคือหาตู้ก่อนแล้วก็ผมขอจบ
แล้วว่าขาวมีเมตตาเสกข้าวปลาอาหารไม่อิ่ม
คลิปไปก่อนแล้วกัน ประมาณแรก
ไปความนับถือ ก็เป็น
โอ้
ยามคอยเฝ้า
อ๋อ
ให้ตาปะขาว
เฮ้ยทาน
ก็ไว้ใจว่าตาปะขาวนี่จะไม่ทำอันตราย
ยืมมา ขอบคุณครับ โอ้ กระดาษรูปนก
มันก็
ที่เหลือคือแบบเป็น
โจเทศต่อ
แบบเป็นเศษ ไม่ได้ใช้เลยเลย
บ้านฟังวันหนึ่ง
เอาละ ผมต้อง
ชาวบ้าน
หาก่อน นี่ไงจุดเกิดเรา
แกงกบหางเหี้ยมาให้ตาปะขาวกิน
จำได้ เดี๋ยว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  ใคร
ว่าอะไรเนี่ย
ไม่มานะ ไม่มาไม่มา
ตักไปผัดกับขวดแย่ต่างๆกบหางอร่อย
อย่าไปจะจะคิดแม้แต่จะคิด
กบหางนะ
โอ้ทางนี้จำได้แหละ
ชาวบ้านก็แกงกบหางมาให้ตาปะขาวกิน
ทางนี้ก็เคยมา แต่ไม่มี
ตาปะขาว
ไม่มี
ติดใจในรสของแมวอยู่
โอ้ ผมไม่มีไอ้ตู้ไอ้ตู้คาบของไว้ก่อน
ชาวบ้านก็บอกว่า ได้ ตกหาง
หา เอส ซี พี ไอ้ตู้เก็บของไว้ก่อนแล้วผมขอตัดจบก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ไม่มี
โอ้ไอ้ห้องนี้
แต่ว่าขาวนอน
เออ ผมหา
ตกหางเหี้ยมาละวัน
ปุ่มกุญแจไว้ก่อน
รสชาติที่สุดก็เห็นว่าเหี้ยตัวที่มาใส่อยู่ในอาสมหนีลอยมาเพิ่มเย็น ไปเฝ้ากุฏิใกล้เคียง
โอ้ วนเบิ่มบนและ
เพราะแดงได้หม้อใหม่ตัดสินใจลงมือวางแผนฆ่าเหี้ย โดยเอามีด นะ เด็กพาดายาเด็กพาดายามาซ่อน ไว้ออกอุบายเรียกเนี่ยมาหา
หลอกทางข้างหน้าได้
เหี้ยได้ยิน
อีก
มันศรัทธาแล้ว
เฮ้ย เอาล่ะผมขอจบตรงตรง
ได้ยินเสียงเรียกก็รีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่แน่ยังไม่แน่ไม่แน่
แต่พระขาวเห็นได้ระยะเดินมีดพระออกจากที่ซ่อนฟันเต็มแรง
ใช้ดีไหมเนี่ย
ถึงคาด
ดูแป๊บ
ตอนที่มีดจะลง
นบมันทางที่เดิมไปแล้วอุ้ย
ตัวโป่ง
โอ้ ทางที่เดิมอีก
ไปจับอะไร
โอ้มันไม่เหมือนเดิมนี่หว่า เอาล่ะ
ผมพาห่างคอไปนิดเดียว
หาให้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
คิดชีวิตป่าก็ลองว่าจิตมนุษย์นี่ไซยากแท้จะอย่างอื่น ทะเลลึกสุดลึกก็ยังได้แต่จิตใจของมนุษย์ยังไม่ถึง แม้แต่ว่าขาวเป็นทรงศีล อย่าคิดจะฆ่าเราเพียงที่บำบัดความ
อย่าบอกว่าไอ้ตรงนี้ทางตัน
ชาวบ้านรู้ข่าวเขาก็พากันขับไล่ตาปะขาว
ไม่ตันอีก
จากหมู่บ้านนับแต่บัดนั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความไม่สำรวม ในอายต
ทางนี้ไปไหม
นะทั้งหกคือได้แก่ตา
อ๋อทางนี้ไปแล้ว
ลิ้นกายใจ
ดีเลย
เป็นเหตุความวิบัติของสิ่งทั้งปวง ซึ่งให้ปัญญาในการไตร่ตรองให้โยแยกแยะ
โอ้ ไอ้ทางไป หมาแดงนี่เอง
เคารพนับถือ
ผมไม่ยังไม่ไป
เชื่อเพราะเป็นผู้มีอายุมากกว่าเรา
ทางนี้ตันแดงไปไม่ได้จบ
เอาไอ้แดงเรื่องนี้รู้เข้าไปถึง สองหูของ
ใส่หน้ากากนี้ปึ๊บเหมือนมืด เอาละใส่หน้ากากนี้วิ่งเร็วแล้วกัน
คำรามรับไอ้
ดิเขายังชั่ว
ประกาศ
สปีดรันไปเลย
กูก็ตามว่าขาวกินเหี้ย
ทางนี้ก็ไปแล้ว
จะทำให้ชาวบ้านไม่เชื่อกูอีก หวังทุบหม้อข้าวกูซะแล้ว มันต้อง ได้รับบทเรียนจากเจ้าพ่อ
เปิดเข้าไป ทางเดิมอีกเวรกรรม
ชาวบ้านพวกป้าไว้
เอาละมีทางเดียวแหละผมขออยู่ตรงไอ้ห้อง
ก็เป็นฝ่ายเจ้าพ่อ
ห้องไหนวะเนี่ยเดี๋ยวรอหาจุด
ที่
เซฟไว้ก่อน
ใส่บาตร
อืม โอเคมีตรงลิฟต์ด้วย ผมว่าเข้าลิฟต์ปุ๊บน่าจะต้องเปิดอีกทีนึงแล้วแหละ
มากกว่า
เอาไปว่าผมจะ
ลายทำลายศรัทธา
จะอยู่ตรง
คนเราแยกแยะกันไม่ได้เขาบอกสติ
ไม่ดิ
ปัญญา
ผมผมขึ้นลิฟต์ดีกว่า
ใครไม่ต้องไปสอบถามใคร
ภารกิจแรกคือผมต้องหา
เป็นของตัวเอง
ไอ้ตู้
แล้วจะ
ตู้ผลิตก่อน
ตัวจริงแต่ที่เขาว่า
ไอ้เครื่องบดเอ้ยเครื่องบด
ก็อย่างที่บอก มนุษย์เป็นผู้ประเสริฐที่จริงคำว่ามนุษย์เป็นผู้รู้ นะ
ดีนะมีเพื่อนมาร่วมทางอยู่
บ้านแตกออกเป็นสองฝ่ายความศรัทธาประชัน
ต้องมาเจอกับไอ้หมาแดงแหละ
ข้างเข้าล่างส่ง ที่ว่าผู้ใหญ่บ้านห้ามทับไว้
มืด
ในที่สุด
อืดอืดเข้าไปข้างใน
รวมตัวกันไปล้อม
หวังว่าไม่มีตัวอะไรมาตามมา
หลวง
ไปกับเพื่อนนั่นแหละ
ทำให้ชาวบ้าน
เอาล่ะผมจะเดินไอ้เดินไอ้ไอ้หมาแดงปุ๊บ แล้วก็หาไอ้ตู้เซฟปุ๊บผมออกเลยจบเกมผมไม่ได้คมขอพักไว้ก่อน เอาล่ะผมไปไปเพื่อนไว้กัน
ใครไปไม่ได้นอกจาก
ผมมี night vision
หลานชายแท้ๆของเจ้าพ่อ มโน
<laughs> มีถ่านเยอะไม่เป็นไร
มีที่มาที่ไป เดือดร้อน
ไปละ
นะ
ด่วนเลยด่วนเลยไปกับเพื่อน
ขอรับตำแหน่ง
<laughs> โอ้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 มาหาใครมาหา พี่
ความหวัง ขวดขวดขวด
ตายตาย
ขวด สงสารขวดฐานเข้าสู่
เลย ผมตาย
เมตตาเพื่อน นี่ นี่ขวด
เอ้ย
เป็นเจ้าวาดเป็นหลาน
เซ็ง
จะมา
เอาละ
คนสั่งอะไรจะมาได้
ผมขอจบตรงนี้ก่อนละกันนะครับ
ตอบ
ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ